ขอบคุณมากค่ะ
ร้านไหนมีใครจะอะไรไหมเพราะว่ามันไม่มีคนขน ต้องเงียบ
ก็คือกล้วยบดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะขนมกล้วยเราเลยนี่แหละค่ะบัญจี
อ๋อแต่ว่าแทนที่จะไปนึ่งเนาะ
ค่ะเรามาหยอดกับกระทะค่ะ
อ๋อ
แต่เราไม่ใช้น้ำมันแบบนี้ค่ะสมัยเก่าเขาจะเรียกบัญจี
แป้งจี่เหรอะคะ
ค่ะบัญจีค่ะ
ไอ้ตู่เขียวหวานมาจากตลาด
รู้ถ้ารู้ก็
ไอ้นี่มันไม่มีคน ไอ้นี่ไงคนโทรมาโวยวายเดี๋ยวไปคิดใหญ่เนี่ย
มีน้ำให้มีข้าว มีกะปิปั้น คือข้าวหุงปกติอะเนาะแล้วก็แค่ลอยน้ำมัน
ข้าวมันจะแข็งหน่อยอะค่ะ มันจะแข็งกว่าข้าวปกติ
อ๋อ
แต่ถ้าข้าวเมืองเพชรจริงๆแข็งเป๊กเลย <laughs> อันนี้เอาให้ถูกปากคนภาคกลางหน่อยอะค่ะ
อ๋อ อย่างงี้ก็เรียกว่า คือแต่ก่อนมันไม่ได้ออก feel อย่าง
น้ำแข็งหน่อยค่ะ ส่วนนี้เป็นน้ำอบควันเทียน
อือฮึ
จะแนะนำว่าให้เอาเป็นมะม่วงสองทอดถั่วได้เป็นของแถมอยู่แล้ว
อ๋อ งง
ชิมก่อนได้นะคะ ลูกค้าถูกปากถูกใจเราค่อยกลับมาซื้อกันทีหลังได้ค่ะ หยิบชิมได้นะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะแม่ค้าอยากให้ชิมนะคะ มันไม่ใช่ถั่วตัดนะคะ
มันเป็นอะไรอะ
ถ้าเป็นถั่วกระจกค่ะบางกว่าและหวานน้อยกว่าค่ะ แล้วก็ดัดแปลงมาค่ะ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เข้าไปค่ะ
อ๋อเหลืองๆนี่คือน้ำตาลเหรอคะ
แบะแซค่ะแบะแซตัวนี้มาจากโครงการช่างหัวมันค่ะ
อ๋อ
มันจะช่วยแทนน้ำตาลสำหรับคนเป็นเบาหวานได้
อืม
เราจะใส่น้ำตาลนิดเดียวค่ะน้ำตาลอ้อยเพื่อให้มันรัดตัวเท่านั้น
ก็กวนๆแล้วก็เทแล้วก็เกลี่ยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มีน้ำมันทุกอย่างใช้อบมาหมด อบแล้วค่อยมาเคี่ยวกับน้ำใบเตยใส่น้ำตาลหน่อยแล้วก็ใส่แบะแซใส่เกลือแค่นั้นค่ะ
อื ม อ๋อแค่นี้เองก็คือตัดเมื่อกี้รอบหนึ่งก็หลังจากนั้นก็คือหยิบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหยิบแล้วค่ะ
ใช้งารองข้างล่างไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัดที่เขาแข็งเพราะว่าเขาใช้น้ำตาลเยอะใช้งานนิดเดียวความหนาของน้ำตาลมันก็จะทำให้แข็ง
อืม
และแบะแซตัวนี้ไม่มีขายท้องตลาดนะคะมีแค่โครงการช่างหัวมันที่เดียว มันเป็นแบะแซที่ทำจากมันสำปะหลังโดยตรงค่ะ ของที่ร้านจำเป็นต้องมีให้ลูกค้าชิมนะคะเพราะไม่งั้นลูกค้าคิดว่าเป็นถั่วตัดก็คือไม่แวะแน่ๆ
<chuckles>
อย่างเมื่อก่อนใส่แค่2.5 ขีดไม่เต็มไม่สวยค่ะ
<chuckles>
ตอนนี้ใส่เต็มอย่างเดียวค่ะ เต็มคือสวยค่ะ
แล้วพอตอนเทลงมันเกลี่ยนานไหมคะ
ถ้าลงในนี้แล้ว5 นาทีต้องเสร็จค่ะไม่งั้นตัดไม่ได้แตกหมด
อ๋อ
หรือไม่งั้นก็รีดไม่ได้ก็หนาเป็นถั่วตัดไปเลย มันจะทำไม่สามารถทำให้บางลงได้
อ๋อ อะฮะค่ะ
บนนี้จะใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะไม่เกิน5 นาทีแต่ถ้าบนนู้นจะใช้
ปลาต้องทอดก่อนเหรอคะ
ไม่ทอดค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนั้นป้าทอดเห็ดลูก
อ๋อค่ะ กลับบ้านก็ถุง40เหรอคะหรือ
40เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
คิดเยอะ เสียเวลา
<chuckles>
นอกจากลูกค้าสั่งพิเศษจ้ะ
อ๋อค่ะ
บางคนนะคิดค่าถุงค่าอะไรอีก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ